ตอนนี้นะดันมีเอกสารที่ไม่เรียบร้อยขึ้นมา
นี่มันหมายความว่ายังไงครับ
ต้องทำให้คำพูดนายกเป็นจริง
กับความจริงที่ต้องถูกเปิดเผยสำหรับซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ถือเป็นอีกหนึ่งซีรีส์จากแดนอุทิศอุทัยที่น่าจับตามองไม่น้อยเป็นการนำมารีเมคจากภาพยนตร์ชื่อเดียวกันที่ออกฉายในปี สองพันสิบเก้า อีกทั้งซีรีส์นี้ยังเป็นซีรีส์ที่ตีแผ่ให้เห็นถึงเรื่องราวในสังคมได้เป็นอย่างดีเพราะทุกวันนี้มนุษย์เรานั้นต่างก็อยู่ได้และจำเป็นต้องพึ่งพาสื่อในการเสพข่าวสารเพื่อให้ทันต่อโลกเหตุการณ์ของประเทศตอนนี้มันมีเรื่องราวอะไรและข้อมูลต่างๆที่สื่อได้เสนอออกมานั้นแต่ทว่าจะเป็นเช่นไรหากอำนาจของสื่อถูกควบคุมด้วยคนบางกลุ่มโดยที่เนื้อหาไม่ใช่แค่เพียงการทำข่าวเท่านั้นยังเกี่ยวพันไปยังเรื่องของการเมืองซึ่งตัวเนื้อหาให้ความรู้สึกว่าจริงและยังสอดแทรกให้เห็นถึงการพยายามหาความจริงและการยึดมั่นในความถูกต้องรวมถึงมนุษยธรรมในตัวเองด้วย เป็นอีกซีรีส์ญี่ปุ่นที่ควรค่าแก่การรับชมไม่น้อยเลยทีเดียวซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากหนังสือเรื่องชินบุนคิชาเขียนโดยนักข่าวอิซิโกะโมจิซึกะยังเป็นการคัดเลือกนักแสดงนำได้อย่างโคตรยากเพราะด้วยเนื้อหามันค่อนข้างเกี่ยวข้องกับการเมืองการเลือกนักแสดงนำจึงต้องหาคนที่มี character ให้สามารถดึงบุคลิกของตัวเองออกมาได้อย่างชัดเจนทั้งการกระทำสายตาคำพูดและเคยมีการนำมาทำเป็นภาพยนตร์และนักแสดงชาวเกาหลีท่านนี้มารับบทเป็นนักข่าวสาวอิริโกะยาชิโอกะแต่ในสำหรับภาคซีรีส์ทาง Netflix จะนำมาลงฉายบนแพลตฟอร์ม คุณผู้ชมสามารถรับชมได้ในวันที่ สิบสาม มกราคม เราได้นักแสดงสาวชาวญี่ปุ่นตัวแม่อย่างโยนิคุเระเรียวโกะมารับบทเป็นนักข่าวสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นเกาหลีในสำนักงานข่าวหนังสือพิมพ์อย่างโตเกียวชิบุนซึ่งทางเรียวโกะโด่งดังมาจากซีรีส์ญี่ปุ่นสุดฮิตในเรื่อง ด็อกเตอร์ เอ็กซ์ ที่ทำมามากกว่า ห้า ซีซั่นด้วยกันซึ่งจะนำมาตีแผ่ความจริงให้กับสังคมได้รับรู้ร่วมด้วยนักแสดงชายอย่างอายาโนโกพระเอกจากซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องรักทั้งทีต้องให้ลึกซึ้งซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าและนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งที่เรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆได้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างโยโกฮาม่าริวเซ โดยเนื้อหาหลักของเรื่องจะเน้นถึงการเมืองการคอร์รัปชันหรือแม้แต่การสร้าง fake news เพื่อผลประโยชน์ของตนเองและการใช้พื้นที่ข่าวไม่ว่าจะเป็นบนสื่อโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมืออีกด้วย สาระสำคัญของเรื่องมันเริ่มต้นจากการฆ่าตัวตายของพ่อนางเอกที่เป็นสาเหตุให้นางเอกเองต้องการสืบค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ได้และอุปสรรคต่างๆในระหว่างดำเนินเรื่องที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นได้ลุ้นเอาใจไปกับตัวละครในทุกตอนแบบไม่คลาดสายตาทีเดียวทั้งนี้คอหนังระทึกขวัญต้องไม่พลาดแม้ในภาพยนตร์จะทำออกมาในรูปแบบปลายเปิดชวนให้คุณผู้ชมต้องขบคิดไปกับข้อคิดในสังคมปัจจุบันก็ตามทั้งนี้อาจจะไม่เหมาะกับสายที่ชื่นชอบความน่ารักเบาสมองสักเท่าไหร่แน่นอนมันอาจจะค่อนข้างซับซ้อนระทึกขวัญสักนิดนึง
ผมปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนในประเทศไอ้ความทรมานที่ต้องแบกรับความรู้สึกผิดและใช้ชีวิตต่อไปนะผมไม่เข้าใจใช่ไหม
ช่วยพูดความจริงออกมาเถอะค่ะ
คนข่าวเข้มจะเป็นซีรีส์ที่ทำให้คุณได้รู้ลึกถึงชีวิตการทำงานของนักข่าวสายการเมืองและแน่นอนถ้าเอาจริงๆในสังคมปัจจุบันนี้มีสื่อออกมาอย่างรวดเร็วเพราะโลกเราวิวัฒนาการไปไกลมากแม้แต่เด็กเล็กๆก็ยังทันข่าว แต่ว่าในบางครั้งที่สื่อปล่อยออกมามันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็เป็นได้ยังไงก็แล้วแต่เราก็อย่าได้เพิ่งเชื่อถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสิ่งที่เราเชื่อมันอาจจะเท็จก็เป็นได้ ซีรีส์นี้เราจะได้รู้จักกับอาชีพนักข่าวมากขึ้นในเนื้อหาแน่นอนเขายืนยันว่าจะเข้มข้นครบรสทีเดียวและจะสนุกมากกว่าในแบบภาพยนตร์ที่ได้ทำขึ้นในปี สองพันสิบเก้า หรือไม่นั้นให้คุณผู้ชมเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินใจ สำหรับกลุ่มคนที่ชื่นชอบเรื่องการเมืองอยู่แล้วก็ถือว่าโชคดีเราก็จะได้เข้าใจได้ง่ายอีกทั้งการนำมาทำเป็นซีรีส์ในครั้งนี้จะอยู่ในรูปแบบ Netflix Original Series มีทั้งภาคไทยและซับไทยให้รับชมขอแสดงความยินดีด้วยที่จะเพิ่มอรรถรสในการรับชมมากขึ้น
ผมเนี่ย อาจจะทำเรื่องเลวร้ายไปซะแล้ว
คนข่าวเข้ม สิบสาม มกราคมอย่าลืมไปติดตามนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดให้หมดทุกอย่างยกเว้นการกระบาดนะฮะ และอย่าลืมคนข่าวเข้ม ให้เสียงภาษาไทยโดยมหาบทกวี